สวัสดีครับเพื่อนๆทักทายยามเช้าอีกคลิปนะครับ <laughs> ก็ อันนี้เดี๋ยวผมมาอัปเดตนะครับอัปเดต อ้อยสายน้ำผึ้งที่กอที่ผมจะเหลือไว้คั้นน้ำนะครับ โซนนี้นี่นี่ จะเหลือไว้คั้นน้ำ เพราะมันโตค่อนข้างโตกับเพื่อนเลยเพราะว่าโซนอื่นที่เล็กๆผมตัดทำท่อนพันธุ์ไป ตัดเป็นท่อนพันธุ์ให้กับคนที่สนใจอยากได้นะครับตอนนี้ท่อนพันธุ์รุ่นสองก็ออกแล้วฮะท่อนพันธุ์รุ่นสองก็มาแล้วนะเนี่ยแถวแรกทั้งแถบเลยนะครับเห็นไหมฮะ อันนี้เป็น ท่อนอ้อยสายน้ำผึ้งนะครับ เฉพาะขอบนอกนะด้านในจะเป็นสุพรรณบุรีห้าสิบนะครับ นี่พร้อมพร้อมที่จะเป็นท่อนพันธุ์ในรุ่นถัดไปละส่วน ใครที่อยากได้ก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ ส่วนนี้ กอนี้ที่ผมจะเหลือไว้คั้นนี่ จริงๆแล้วมันใหญ่มากนะแต่ผมก็ตัดไปแล้วในหน่อเล็กๆเริ่มขึ้นมาเยอะแล้ว ผมผมเหลือไว้เท่าไหร่นี่หก หกลำ เหลือหกลำนะครับเดี๋ยว ฝนมันตกช่วงเนี้ยสองสามวันเนี่ยมันตกชุกนะ แล้วน้ำมันจืดแน่นอนแล้วตอนนี้อ้อยอายุแปดเดือนกว่า อ่า เดี๋ยวรออีกสักหน่อยอีกสักเดือนหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะ ไม่สักเดือนหนึ่งแหละเดี๋ยวไม่กี่วันนี่แหละเดี๋ยวให้ฝนมันห่างให้ดีมันเริ่มแห้งลงก่อน แล้วผมก็จะตัดแล้วก็จะทิ้งไว้สักสองคืนให้มัน น้ำมันสะเด็ดนะให้มันคายน้ำแล้วผมจะลองไปคั้นดู ว่าน้ำมันได้ไหม <laughs> อ้อยสายน้ำผึ้งนะครับว่าน้ำมันได้หรือยัง จะกินเองนะอันนี้จะกินเองชิม กินเอง ว่าที่ที่ ที่ดินตรงนี้ ในภาคอีสานในจังหวัดร้อยเอ็ดดินร่วนปนทรายอะไรแบบเนี้ยมันรสชาติมันเป็นยังไงนะครับ เคยกิน เคยกินอยู่ครั้งหนึ่งนะครับที่ แถบแถบอะไรมีนบุรีเนี่ยเขาเอาให้กินลองให้กินนะครับ แถวกรุงเทพไปตอนนั้นไปทำอะไรจำไม่ได้แล้ว ก็เขามีสุพรรณคนนี้เขาเอาสายน้ำผึ้งอันนี้สายน้ำผึ้งลองกินดูไหมก็ลองกินดูเออมันก็ มันก็เป็นอีกรสชาติหนึ่งแหละแต่ถามว่า มันก็แล้วแต่คนชอบนะบางอย่างคนใต้เขาก็ชอบอ่า สายน้ำผึ้งอย่างเงี้ยพอเขามากินสุพรรณเขาบอก สุพรรณก็ เขาก็กินไม่ติดเขาก็กลับไปกินสายน้ำผึ้งเหมือนเดิมอะไรเงี้ยแต่มันมันมันอันนี้มันก็แล้วแต่คนนะมันไม่แน่นอนเสมอไปบางคนก็ชอบ คนใต้บางคนก็ชอบสายน้ำผึ้งคนใต้บางคนก็ชอบอ่า สุพรรณบุรีห้าสิบนะครับ แต่โดยส่วนใหญ่อะที่ที่เขาคั้นกันมานะฮะเขา อันนี้จากพอได้มีข้อมูลพอจากเห็นจากบรรดาเพื่อนๆในเฟซของผมที่เขา บอกมานะครับพี่แปะเท่งอะไรก็บอกว่า นิยมคนใต้เขานิยมสายน้ำผึ้งกันเยอะเขาชอบรสชาติบางคนอย่างตัวแกเองอ่ะแกปลูกทั้งสุพรรณปลูกทั้งสายน้ำผึ้งพอ แกได้กินสุพรรณแล้วแกบอกแกไม่ชอบรสชาติของสุพรรณแกก็กลับไปกินสายน้ำผึ้งเหมือนเดิมอะไรเงี้ยอันนี้ก็ขึ้นอยู่แต่ละบุคคลนะครับว่าชอบรสชาติของน้ำแบบไหน อยากให้ลองชิมครับ อยากให้ ถ้ามีโอกาสถ้าเกิดว่าเจอใครคั้นสายน้ำผึ้ง จากแดนใต้นะ ที่เขานิยมทางภาคใต้นี่แหละนะครับ ให้ลองกินดูอ่าลองลองกินดูว่ารสชาติเป็นยังไง อ่าลองกินให้หลากหลายนะทั้ง สิงคโปร์ <laughs> สิงคโปร์ต่ำไปแล้วเหลือแต่ต้นนี้น้อย ทั้งสิงคโปร์โบราณนะทั้งสิงคโปร์โบราณ สายน้ำผึ้งสุพรรณบุรีห้าศูนย์ อะไรอย่างเงี้ยหรือพันธุ์อื่นๆเนี่ยสีสำโรงเนี่ยลองถ้ามีโอกาสลองชิมดูว่ารสชาติมันต่างกันยังไงบ้างนะครับ นี่กอนี้เดี๋ยว อีกไม่กี่วันนะเดี๋ยวรอให้ น้ำในดินเสร็จก่อน <laughs> มันยังชุ่มอยู่ตอนนี้มันจืดแน่นอนผมว่านะ ฝนตกติดต่อกันแล้ว ไม่ได้เบาๆนะคือคือนองเลยครับน้ำนองเลยนะครับอ้อยล้มระเนระนาดเลยหน่อยนะ เดี๋ยวต้องวันนี้ต้องมาตั้งต้องมาแก้ไข จับตั้งเหมือนเดิม กอมันใหญ่ฮะกอมันใหญ่เราปลูกไม่ลึกเนี่ยคือปัญหาของผมเลย เป็นประสบการณ์ครับปีแรกเดี๋ยวปีหน้าว่ากันใหม่ หมดรุ่นนี้แล้วก็รื้อใหม่แล้วก็ปลูกปลูกใหม่แบบ ให้มันห่างกว่านี้ให้ดูแลง่ายกว่านี้แล้วก็ ให้ลึกกว่านี้เดี๋ยววางแผนดีๆครับเป็นประสบการณ์ไปปีแรกยังไงไม่ขาดทุนหรอกครับไม่ขาดทุนแน่นอน คือได้กำไรแหละแต่ว่าเราจะขาดทุนกำไรเราจะขาดทุนเป้าหมายที่เราตั้งไว้เพราะว่า เรื่องของโรคเรื่องของแมลงอะไรต่างๆผม เจอเยอะมาก เสียหายเยอะมาก บอกเลยว่าเสียหายเยอะจริงๆ แต่ก็มันเป็นครูครับเป็นครูสอนเรา โอเคนะครับเดี๋ยว ถ้าวันไหนคั้นน้อยสายน้ำผึ้งเนี่ยเดี๋ยวจะทำคลิปเนี่ยเดี๋ยวจะทำคลิปรีวิวสีของน้ำอ่าสีของน้ำว่าสีเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวกอนี้แหละเหลือไว้กอเนี่ยจริงๆแล้วมันมีกอนี้นี่กอเนี้ยที่มันใหญ่มากเลยลำแบบ ลำเกือบเท่าแขนนะกอเนี้ยผมก็แปลกใจว่าทำไมกออื่นมันไม่ใหญ่แต่มันไม่ใหญ่กอนี้กับกอนี้ไอ้กอนี้ก็ใหญ่รองลงมาแต่กอที่ผมตัดให้ มีคนหนึ่งอ่ะเออนั่นอ่ะอ๋อ อยู่โคราชเป็นช่างซ่อมรถนะครับ ก็อยากได้ฮะผมตัดไปอ่ะค่าส่งอ่ะพอๆกับค่าท่อนนะ <laughs> ส่งไปว่าท่อนมันใหญ่อะมันมันหนักมีน้ำหนักนะครับ เนี่ยตอนนี้ตัดตัดหมดกอแล้วตอนนี้ตอสองไม่ใช่ตอสองเนี่ยตอหน่อ หน่อรุ่นแรก จากการตัด ไม่ใช่หน่อเรียกว่าอะไรตอหนึ่งอ่าหน่อของตอหนึ่งมันขึ้นมาแล้วนะครับเพราะเราตัด ลำแม่ลำ รุ่นแรกไปหมดแล้วอันนี้ตอหนึ่งขึ้นมาแล้วนะครับ ยิ่งตัดก็ยิ่งแตกครับดูสิครับ ดูดูขึ้นมาดิครับ มันก็จะเป็นเหมือนคล้ายๆกอตะไคร้ โอเคนะครับเพื่อนๆอ่าแดดมาแล้ว อันนี้เจ็ดโมงเจ็ดโมงเจ็ดโมงสี่สิบนะครับเนี่ย แดดเปรี้ยงเลย เดี๋ยวผมไปตัดต้นพันธุ์ต่อ ตัดต้นพันธุ์ยังไม่เสร็จ ไม่เสร็จง่ายๆครับวันนี้ทั้งวัน ไม่ทั้งวันแล้วครับคงจะแบ่งเวลา เพราะว่าต้องซ่อมอ้อยที่ล้มด้วยนะครับคงจะจัดให้ตามคิวสำหรับ คนที่สั่งพันธุ์อ้อยนะก็จัดให้ตามคิว จะได้ไม่สับสน <laughs> ตัวผมเองจะได้ไม่สับสนด้วย เพราะว่าบางคนก็คุย สั่งในเฟซบางคนก็สั่งในไลน์แล้วแชทเนี่ยมันมันเยอะนะครับแชทไลน์แชทเฟซเนี่ยผม ผมอะถ้าผมไม่ได้จดเนี่ยไม่ได้พิมพ์หรืออะไรไว้อะผมจะเป็นคนขี้ลืมนะครับถ้าให้ผมจำผมจำไม่ได้แน่นอน เพราะฉะนั้น จัดเรียงตามคิวดีที่สุด ส่วน ออเดอร์ที่มันเป็นจำนวนมากเช่นเป็นร้อยสองร้อยท่อนอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ ก็จะ แยกแยกช่วงเวลาตัดให้ต่างหากเลยนะครับไม่ให้มาปนกับ ออเดอร์ที่แบบว่า สิบท่อนยี่สิบท่อน อะไรอย่างเงี้ยมันจะได้ชัดเจน โอเคครับเพื่อนๆเดี๋ยวทำงานต่อนะครับทักทายยามเช้าครับสู้ๆกันต่อไปครับเพื่อนๆ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ